ลูก แม่ลืมกระเป๋าไว้บนรถอ่ะ
ช่างมันเถอะครับแม่ โชคชะตากำหนดไว้แล้ว ของบางอย่าง ถ้ามันเป็นของเรา มันจะย้อนกลับมาหาเราเองในวันหนึ่ง แม่กลับบ้าน
เดี๋ยว แม่ลืมกระเป๋าอะ ลืมไว้ในรถอะ
กระเป๋าอะไรแม่ที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
อ่ะเฮ้ย ไปรถมันไม่รับไป ขจายยังแหมขี้ก็เก๊กอยู่ค่ะน่ะ
โอ๊ยร้อนจัง
ถ้ามันร้อนมากอะ รอสักแป๊บนึงค่อยกินก็ได้ลูก
เรื่องบางเรื่องอะ เราก็ไม่สามารถรอ ให้เป็นแบบที่เราหวังได้หรอกนะคะแม่ โอ๊ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
มึงก็เป่าก่อนที่จะกินแฮะก้าง่าวขนาด ที่ไปบอกใครเนอะว่ามันเป็นลูกกูอะอายเปิ่นเฮ้ย
แม่จำเป็นที่จะต้องไปตอนนี้จริงๆเหรอครับ
เรื่องบางเรื่อง ถ้าไม่ไปตอนนี้ มันอาจจะสายไปก็ได้
แม่เอาไปก่อนเลย แม่ไปก่อนเลยครับ ผมจะเป็นคนที่ทนไว้เอง ถ้าแม่เสร็จเมื่อไหร่ แม่รีบมาเรียกผมเลยนะครับ ไปสิแม่
ทิชชู่ ทิชชู่ ทิชชู่ในห้องน้ำก็มีละทิชชู่อยู่นี่มันหายไปไหนฮะ
แม่ครับ ผมคงช่วยแม่ได้แค่นี้แหละครับ ที่เหลือ
แล้วที่หลงที่เรือนนึกว่าถ่ายนางอยู่กะเอามานี่โอ้ยบ่ไหวแล้วเว้ย
แม่เดี๋ยวก่อนแม่แป๊บนึงผมก็ปวดเหมือนกันนะโอ้ยแม่ให้ผมก่อน
ลูกซื้อของเล่นใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อให้ตัวเองนะครับ
งั้นลูกซื้อให้ใคร
ผมซื้อให้ตัวผมในวัยเด็ก
แกซื้อของเล่นมาเห็นละกะ ใหญ่ขนาดนี้ยังเล่นเป็นละออนอยู่กันเนี่ย
ทำไมแม่ ผมอยากได้ผมก็ซื้อเองดิ ผมไม่ได้ขอตังค์แม่ซะหน่อย ทีแม่วันๆเอาได้ซื้อหวย ถูกก็ไม่เคยถูก ถูกกินทุกงวดเลย
เถียงกะ ไอ้ยังนี่มาห้านี่ เถียงไอ้ยังก็เถียงเถียงเถียง ใครโดนกะ ฮะแล้วไอ้ซื้อหวยน่ะเปิดห้องว่าเปิดอุดหนุนรัฐบาลขิมพูดเรื่องเลยกะฮะ เยอะนะเถียงข้ามมาตกฟาก
แม่ ไอคนที่ตีแม่ตอนนั้นอ่ะก็คือผู้ชายแม่นั่นแหละ
โอ้บ่าห้านี่นะอะไรไม่อนุวัฒน์แล้วนะตีบวกโจรขึ้นบ้านนะเฮ้ยกี่โดนแล้วมึงเฮ้ย
มาดิ มาดิ
เถียงกะ
มาดิ
เถียงแองนะเฮ้ย
มาดิ มาดิ
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยมาห้านี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปดูแล้วไปดูแล้วไป